อ่าครับก็ไม่ได้เจอกันนานนะ ก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดแบบ minecraft ปกตินี่แหละ ไม่ได้เพิ่มมอดเพิ่มอะไรนะ ก็จะเล่นแบบเพียวๆเรียวไลท์แบบเนี้ย ก็คืออยากเล่นแบบ minecraft ปกตินั่นแหละนะ อ่าก็ตอนนี้ก็ได้สร้างเซิร์ฟเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็ถามว่าทำไมผมไม่พูดในอ่าคลิปก็วิดีโอเสียงในคลิปคือมันมีเสียงรบกวนเยอะเนาะ ก็กลัวแบบอ่าเสียงมันจะมารบกวน แบบคนดูหรือไม่มีคนดูก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป ก็ช่วงนี้ก็จะกลับมาลงแบบเรื่อยๆนะ นานๆทีมาทำก็จะทำให้มันอ่าดีที่สุดก็แล้วกัน อ่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมอ่าคราฟของนะ ตัวนี้ก็อ่าเงื้องักๆนิดนึงนะ เพราะไม่ได้เล่น minecraft นานแล้ว ก่อนจะกลับมาเล่นก็อ่าอันนี้นานเลย แล้วก็แถมตียังไม่โดนแหละ คือต้องเข้าใจนะว่านะ minecraft ในอ่าของพวกแอปที่ใช้แบบเสมือนของคอมอ่ะ มันต้องกดปุ่มด้วย ถ้าไม่กดคือมันก็เล่นเล่นยากอ่ะ มันจะตีไม่โดนเลยเอาง่ายๆ มันไม่ได้เหมือนของพวก minecraft มือถือนะ ที่จะแต่หน้าจอแล้วมันตีได้เลยนะแบบเนี้ย ถือว่าแต่แบบนี้มันก็ไม่ได้แบบตีนะ มันต้องกดปุ่มด้วย ปุ่มข้างๆหน้าจอผมเนี่ย อยู่ฝั่งขวา มันมีอยู่สองปุ่มที่ที่เป็นแบบนี้เพราะผมตั้งไว้นะ และตอนนี้ผมก็กำลังแบบหาถ้ำลง เอ่อ คือตอนนี้ผมหาถ้ำไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าไปไหนนะ คือแบบวิ่งหารอบอะ รอบเกาะแล้วคือไม่เจอ ไม่รู้มันไปไหน มันก็ไม่ใช่เกาะน้อยนะ มันเกาะใหญ่แต่ไม่เจอจริงๆ ก็เลย อ่า ขุดเอา คือตอนนี้นี่ผมขุดถ้ำเอานะ เพราะหาถ้ำใหญ่ไม่เจอจริงๆ ก็เลยต้องจำเป็นต้องขุดเอา แบบสร้างถ้ำขึ้นมาเองเลย อืม ก็ตามที่เห็นนะ มันเป็นถ้ำใต้น้ำ คือมันก็ลงไปไม่ได้อยู่แล้ว ไม่รู้จะลงไปยังไง ลงไปก็ไม่รู้จะเจออะไรบ้าง มันก็ลงได้แหละ แต่ผมขี้เกียจลงผมแบบ อ่า ขี้เกียจครับประตูแล้วมุดไปมุดมา บางทีมันมืดเกิน อยากลงถ้ำแบบถ้ำธรรมดานะ ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนถ้ำใหม่แล้ว ขอแบบตั้งตัวก่อนครับ พวกนี้ก็จะเปลี่ยนถ้ำใหม่ไปลงถ้ำอื่น ถ้ำน้ำมันยากเกินไปในการแบบสำรวจถ้ำ
<laughs> Yeah, boy.
เออ ก็ตามที่เห็นนะคือ อ่า ซอมบี้มันเข้าหลังแล้วผมไม่รู้ว่าซอมบี้มันอยู่ข้างหลัง คือได้ยินเสียงอยู่แหละ แค่ แค่ไม่รู้ว่ามันอยู่แบบข้างหลังเราอะ แล้วพอมาอยู่ข้างหลังมันก็แบบเผลอไปแตะหน้าจอ ด้วยความเคยชินนะเนาะ ก็ยังไม่ อ่า ค่อยชินกับไอ้ปุ่มกดตัวนี้เท่าไหร่ เลยโดนซอมบี้ฆ่าตายกลางทาง <laughs> อืม ช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรมาก ผมขอตัดไปช่วงที่อยู่ในถ้ำเลยแล้วกันนะครับ ก็ คือในคลิปนี้มันก็ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะเท่าไหร่อะ เพราะช่วงนี้ก็ คือถ้ำมันหาลงยากมากขึ้นอะ และแร่มันก็หายาก กว่าจะเจอแต่ละอย่างมันก็นาน เดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอนที่ลงถ้ำแบบ อันนี้อยู่ในถ้ำจริงๆอะ ใหญ่ๆสักนิดนึง อ่า ตอนนี้ก็อยู่ในถ้ำแล้วนะครับ ก็เกือบตายเพราะโดนสเกลมันยิงนะ คือในหมู่นี้มันก็ตีแรงทุกตัวนั่นแหละ บอกกับผมยังไม่มีอ่าชุดเกราะด้วย ก็เลยโดนแบบ full damage เยอะนิดนึง เพราะตอนนี้ก็ต้องรีบหาแบบชุดเกราะแบบชุดเกราะเหล็กมาใส่แบบให้ครบชุดแล้ว ไม่งั้นไม่ไหวนะเนี่ย ขนาดซอมบี้ยังสู้ไม่ค่อยได้เลย จะโดน skeleton ยิงตายรอบสองแล้ว เกือบไป ตอนนี้คือผมแบบจะลงถ้ำยาวเลยนะ แต่จบคลิปนี้ไปก็น่าจะได้ฟาร์มอีกนะ ฟาร์มของแบบเอาสักประมาณชุดเหล็กแล้วก็ค่อยหาหมู่บ้านเป็นแบบที่ปักหลักอยู่ แบบนั้นน่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านะ มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไว้ทำฟาร์มด้วย จะได้ทำฟาร์มเหล็กฟาร์มอะไรไว้ ถือว่าดีนะ ผมว่า เอ่อ ตรงนี้คือมาเจอพวกแร่แคลไซต์นะ ผมคิดว่าผมจะเก็บมันไว้เอาไปสร้างบ้านนะครับ ผม ผมว่าผมจะสร้างบ้านจากไอ้แคลไซต์นี่แหละ หรือเขาเรียกว่าอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ไอ้ก้อนอุกกาบาตนี่แหละ ผมจะเอาไอ้ขาวๆกับอันดำๆเนี่ยพอย <coughs> ขอโทษด้วย ผมจะเอาไอ้ขาวๆกับดำๆอ่ะไปสร้างบ้านนะ เดี๋ยวผมว่าลงถ้ำนี้เสร็จผมจะมารื้อออก รื้อแบบเอาขาวๆกับเอาคริสตัลไปด้วยสัก สองสามก้อนนะ ประดับตกแต่ง แต่ตอนนี้คือตอนที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือผมเจอซอมบี้นะ ก็ได้จัดการซอมบี้ไปแล้วตัวหนึ่ง เพิ่งเป็นตัวแรกของคลิปนี้เลยในการฆ่าซอมบี้ แล้วตอนนี้คลิปก็มาถึงอันจบแล้วนะ ผมว่าผมจะไปฟาร์มเพิ่มแล้วล่ะ แล้วตอนนี้ผมขอแบบไปพักแล้วนี่กัน เดี๋ยวผมค่อยกลับมาฟาร์ม ในคลิปก็จะมีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดู